วันนี้ไปส่งปี้สาว ก๋ำแพงเพชร ปาจาคอบเข้ากรุงเจ้า สั่งข้าวกะหน้าไก่ ก็ยังขอพริกเปิ้นอยู่ แต่เปิ้นก็บ่มีพริกหื้อ แวะเอาพริกป่นร้านก๋วยเตี๋ยวเอา <laughs> อันนี้สมศรีก็กิ๋นข้าวมันไก่ต๋อนเจ๊าเนาะ จะทำคลิปต๋อนใดต๋อนเจ๊าหรอ ไปส่งปี้สาว เปิ้นขึ้นรถไปลำปางต๋อน 8 โมง ออกจากนี่ไป 8 โมง เปิ้นขึ้นรถประมาณ 11 โมงวะ สั่งลูกจิ๊นมา ลูกจิ๊นยำลำ ลูกจิ๊นอันนี้มันเป๋นแป้งเนาะ ก็กิ๋นหื้อมัน จาคอบก็กิ๋นได้อยู่เจ้า จะปาเข้าร้านแฮมเบอร์เกอร์อะหยังก็แน่ แฮมเบอร์เกอร์หรือว่าพิซซ่าแกก็บ่กิ๋น เอา แกจะกิ๋นอาหารไทยๆ แกกิ๋นอาหารไทยๆ เจ้า ก็เลยป่อยแกกิ๋นจะอี้ ข้าวหน้าไก่ สมศรีแกกิ๋นข้าวมันไก่ จานละ 70 หรือว่า 90 อะ จ๋ำได้ละ ตี้บิ๊กซีนะคะ จะไปกิ๋นในตลาดก็บ่ฮู้ว่าร้านไหน จะกิ๋นข้างตางก็บ่ฮู้ว่าร้านไหน ต้องขอบคุณ FC นะคะ ตี้มาทักทายกั๋นเนาะ สมศรีเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลยเนี่ย <laughs> รีบไปรีบมา เพราะปี้สาวแกตันรถสองแถวอะ สองแถวไปตั้งแต่ 6 โมงแล้ว แกออกไปขึ้นรถต๋อน 7 โมง มันก็เลยบ่ตัน สมศรีก็เลยไปวัดมาเนาะ ก็เลยรีบไปส่งแก จาคอบก็เลยไปเดินบิ๊กซี ไปหาซื้ออะหยังนี่ โคมไฟหื้อปี้จันแก้ว มันมีตี้ต้องก๋านน่ะ แต่ต้องสั่งอินเทอร์เน็ตเอา ถ้าอยากได้ตี้คอยาวๆ นะ มันมี มันมีแต่ตั้งโต๊ะ แต่เตียง สั่งเตียงมาหื้อแกแล้ว เตียงแม่ก็ยังบ่ได้ แต่รอแหมอาทิตย์นึ่งถึงจะได้เตียง ก็ไปเซาะ จาคอบก็เซาะของกิ๋นเนาะ ก็ได้ เปิ้นจะซื้อขนมปังมาฝากลุงเดชกับน้องบอล ก็ได้ขนมปังไอ้เนี่ย ตี้ใส่ฮอทดอกตังในเนี่ย บ่ฮู้จะซื้อจะใดมาฝากเนาะ ก็ได้เต้าอี้แหละเจ้า อัน เดินไปเดินมา เฮาก็นึกว่ามันจะอยากกิ๋นอาหารฝรั่งว่ะ แต่บ่เอาหยังสักอย่าง หอ จาคอบไป เบคงเบคอนก็บ่เอา บ่เอาหยังสักอย่าง เออ บ่เอาก็บ่เอา ก็ได้แต่ขนมปัง ได้ผลไม้ ก็ได้องุ่นมาเหียกล่องนึ่ง แต่อันนะเจ้า แกก็บ่เอาหยังเลยแต๊นะ เฮาบอกไปกิ๋น KFC ไปกิ๋นแฮมเบอร์เกอร์ บ่เอา เออ บ่เอาก็บ่เอา นี่แหละเจ้า ได้องุ่น อันนี้มากล่องนึ่ง ก็บ่ฮู้จะซื้อหยังเนาะ สมศรีก็บ่ฮู้จะซื้อหยัง ปาแกไปทางบิ๊กซี ทางโรบินสัน <laughs> ปาแกไปเดิน เดินไปเดินมาก็ได้แต่ขนม ได้หยังนี่ นี่แหละเจ้า เปิ้นฮ้องอะหยัง ได้ขนมสองสามอัน ได้ช็อกโกแลตมาหื้อแกเหียอันนึ่ง ครัวซองต์แกก็บ่เอา แกก็ผ่อๆ เออ บ่เอา แกก็บ่เอา แกดูว่าเปิ้นทำเหมือนบ้านแกหรือเปล่า อย่างอี้แหละ แกก็บ่เอาเจ้า ได้อะหยังนี่ เปิ้นฮ้องอะหยัง ได้ขนมอันนี้มาเหีย โดนัทมาเหียสองอัน อันน่ะ จะเข้าไป จวนไปแอ่วน้ำพุร้อนก็บ่ไป เออ บ่ไปก็เดินแอ่วตะหมู่บิ๊กซีกับโรบินสันแป๊บนึ่ง จะครบได้แต่ขนม ไม่ได้อาหารเลยค่ะ ได้แต่ขนม
We just buy things because we don't know what to buy.
โอเค โอเค ตกรองเท้าไปเลยหนึ่งคู่ สองคู่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยเนี่ย สีดำก็สวยอะ เนี่ย สมศรีเอาสียีนออกจากร้านแล้ว เอ้า ไปหันสีดำ ว่ายมาเปลี่ยนแหมเป๋นสีดำเจ้า รองเท้าอะ ซื้อคนละกู้กับจาคอบ จาคอบเปิ้นอยากได้ จริงๆ แล้วสมศรีก็บ่อยากได้หรอก จาคอบเปิ้นอยากได้ก็เลยต้องซื้อ จากบิ๊กซีก็มาโรบินสันแหม ไปหาซื้อโคมไฟหื้อจันแก้วนั่นแหละ ซุปกับกีบ เมียก็ซุปกับกีบ เรามาส่งป้าน้อยนะคะ เราก็เลยไม่ได้แต่งตัว มาตามหา <laughs> Why you not walk around? He working. Okay, he working.
Yeah, but here they have, here.
พอดีมีปรับเปลี่ยนหน้าร้านนิดหน่อยอะค่ะ ของบางอย่างก็เลยแบบจะ
โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
Actually, this one.
Yes, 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 yes. Yes, come. มาหาโคมไฟหื้อปี้แก้วอะ โอ้ too small ไหม
Too small. This one
Huh?
Same size we have.
ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ที่ 570 ค่ะ
โอเค
น่าจะใช่นะ
This one is for table.
มาหาโคมไฟ
That's
อันนั้นสั้นไป
Ah, then you pay, buy this separate.
No, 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 no. จากโรบินสันก็มาแวะซื้อซีฟู้ด ซื้อซีฟู้ดก็บ่ฮู้จะซื้ออะหยัง ว่าจะไปซื้อหอยแครงกับแก่นเต้านิ้วก้อย นิ้วก้อยเนี่ย ก็เลยซื้อไข่แมงดา หันเขาซื้อกั๋นก็เลยซื้อมาผ่อเจ้า เพราะว่ามันลำๆ เนาะ ซื้อกุ้งอบมาไปกิ๋นบ้านเจ้า ไปส่งป้าน้อยค่ะ กลับบ้านหนตาง ฝนตกหนักขนาด ดู บ้านหนตางหนเติง เออ มีบาง อะไรเนี่ย ทางกลับบ้านเราเนี่ย ป้าคุณสามีออกบ้านเตี่ยฝนตกหลังๆ